สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โอ๋สระแก้ว Thai Norway ค่ะ วันนี้เอาลำไยที่แกะแล้วมาอวดจ้า ลำไยพวกนี้นะคะ เป็นลำไยที่ร่วงหรือว่าเป็นลำไยที่หล่นจากกิ่งนะคะ พอดีโอขายลำไยออนไลน์อะค่ะ ก็เลยมีลำไยเหลือ ลำไยที่มันร่วงมันหล่นอย่างเงี้ย โอก็จะไม่ส่งไปขายนะคะ เพราะว่ากว่าจะไปถึงลูกค้ามันก็กลัวว่ามันจะเสียนะคะ เอาแต่ที่ว่าลำไยที่มันติดไปกับกิ่งอะค่ะ ส่งไปขาย ช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ โลกวิบวับมันก็เยอะ ขายของก็ต้องขายของออนไลน์ค่ะ ตลาดนัดก็ปิดหมดแล้วตอนนี้ ลำไยเหลือลำไยร่วงมันเยอะค่ะ เยอะมากจริงๆนะคะ อันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่โอเอามานั่งแกะ ที่จริงๆแล้วมันเยอะมากกว่านี้เลยค่ะ เราก็เอาลำไยมาแปรรูปไว้ใช้ประโยชน์กันนะคะ โดยการที่ว่าแกะเปลือกแกะเม็ดออก แช่ช่องแข็งค่ะ ทำเป็นถุงเป็นถุงแช่ช่องแข็งไว้กินนะจ๊ะ ทิ้งก็เสียดาย อีกหน่อยลำไยก็จะหมดแล้วนะคะ สำหรับสวนโอนะ แต่ของคนอื่นเขาก็มี แต่ลำไยที่สวนเป็นลำไยปลอดสารพิษค่ะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า ใส่แต่ปุ๋ยนะจ๊ะ ธรรมชาติค่ะ ลำไยที่สวนก็จะมีลูกเล็กบ้างใหญ่บ้าง คละเคล้ากันไปจ้า แต่ว่าเราก็เลือกเอาที่ดีๆอะเนาะ เอามาแกะแปรรูป ถ้ามีคนมาถามลำไยที่แปรรูปน่ะ โอก็ขายนะคะ โอจะขายกิโลละหนึ่งร้อยบาท คือเราแกะเปลือกแกะเม็ดออกให้เขาเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วเราก็ชั่งกิโลแช่ฟิตไว้ สำหรับพวกแม่ค้าที่เขาเอาไปทำอ่าน้ำลำไยหรือว่าไปทำขนมอะค่ะ สะดวกสำหรับเขา เราก็ได้ขายของเราเพิ่มเติมมูลค่าไปอีกค่ะ แกะลำไยไปก็ดูคลิปเพื่อนๆไปจ้า เปิดทิ้งไว้บางทีเสียงก็ไม่ได้เปิดนะคะ ดูก็ไม่ได้ดูหรอกค่ะ อย่าว่ากันเนาะ เปิดทิ้งไว้ อ่า เปิดทิ้งไว้มั่งอะไรบ้าง ก็บางทีก็ลุกทำนั่นทำนี่ หันมาอีกทีอ้าว คลิปจบซะแล้ว ลืมไปด้วยค่ะว่าเพื่อนคุยเรื่องอะไรกัน แต่ก็ดูมั่งไม่ดูมั่งก็เป็นกำลังใจนะคะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็เข้าใจกันเนาะ ดูเอาก็แล้วกัน พยายามจะหางานมาทำไม่ค่อยว่างค่ะ ไม่ค่อยว่าง แก้เหงาค่ะ แก้เหงา ทำไปด้วยก็ไม่เหงา อยู่บ้านก็ อ่า หยุดเชื้อช่วยชาตินะคะ หาอะไรทำแก้เหงาแก้เครียดจะได้ไม่เหงาไม่เครียดค่ะ อย่างของในไร่ในสวนอันไหนแปรรูปได้เราก็เอามาแปรรูปไว้เนาะ อย่างน้อยเราก็ถึงเราไม่ได้ขายเราก็ได้กินนะคะ ลำไยโอก็ขายถูกนะคะเนี่ย ขายกิโลละ ยี่สิบ บาท แต่ไม่ใช่ลำไยคัดนะคะ เป็นลำไยขะค่ะ โอก็ไม่เคยทำหรอกค่ะ พอดีแม่เขาทำไว้ แล้วก็แถวหมู่บ้านนี้ก็ อ่า สวนลำไยเจ้าของลำไยกันทั้งนั้นนะคะ ขายในหมู่บ้านก็ขายยากเนาะ โพสต์ขายในเฟซขายเพื่อนๆออนไลน์ค่ะ แต่ก็ดี ดีมากเลยที่ว่าเพื่อนๆก็ตอบรับเรามาอย่างดี ช่วยเราซื้อ ช่วยซื้อเยอะเลยค่ะ ซื้อ ช่วยซื้อจนหมดสวนแล้วค่ะ ตอนเนี้ย เหลือเศษๆก็มาแกะไป เหลือนานก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องมารีบแกะค่ะ พอเสร็จจากตัดลำไยออเดอร์ แล้วก็ต้องมานั่งแกะลำไย แต่เราทิ้งไว้นานเขาก็จะเสียค่ะ เนื่องจากเขาไม่ได้ฉีดยาฝนบ้างแมลงบ้าง เนี่ยค่ะ หมดลำไยก็มานั่งแกะลำไย แกะลำไยเสร็จมีออเดอร์ก็ตัดลำไยไปส่งพัสดุค่ะ ชีวิตก็หมุนเวียนอยู่แค่เนี้ยค่ะ ถ้าว่างจริงๆก็นั่งพับเหรียญโปรยทานเล่น เหรียญโปรยทานก็เอาไว้ก่อน ช่วงนี้ไม่ได้ทำอะไรที่ว่า อ่า อยู่ในกลุ่มเสี่ยงอะค่ะ ทำแต่ในบ้านเรานี่แหละเนาะ ปลอดภัยค่ะ ปลอดภัย เรียบร้อยแล้วค่ะ ลำไยโลละร้อย ใครสนใจไหมคะ แกะเองขายเองค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เข้ามาแล้วก็ชมชมคลิปให้โอด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย